ไดอารี่สำหรับคนอยากจะตัดกระเพาะมาดูซิว่า MadamPam ทำอะไรบ้าง
ก่อนอื่นล้างเล็บค่ะ อดอาหารทั้งหมดเป็นเวลา 8 ชั่วโมง
ใครใช้ให้พูดที่สารคดีของฉัน โอ้ย
รู้ไหมตอนนี้กูคิดอะไรอยู่
อยากกินข้าวละสิ ถึงแล้วเหรอจ้าห้องผ่าตัด
ใช่ค่ะ
ในห้องน้ำส่งได้ตรงนี้นะคะบ๊ายบายอ้าวเปิดทำไมอดโรแมนติกเลยพรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะส่งได้ตรงนี้จ้าและตอนนี้ผมก็กลับมานอนบ้านคนเดียวครับเป็นการนอนครั้งแรกในรอบ10 กว่าปีเลยไม่เคยรู้สึกเหงาขนาดนี้มาก่อนเลยสุดท้ายก็นอนไม่หลับครับตอนนี้ตี 3ก็เลยมารอแพมที่โรงพยาบาลดีกว่าและแล้วการผ่าตัดก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับหลังจากผ่านไปเกือบ24 ชั่วโมง
happy นะ
นอนหลับไปซะ <laughs> ด่าผัวในสิผัวอยากโดนด่า <laughs> ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะเมียจ๋า
ชิลมากหิวข้าวมากค่ะคุณขา
ไม่เจ็บแผลเหรอจ๊ะ
ไม่เจ็บเลยแล้วก็รู้สึกดีมากว่ามันน่าจะเจ็บกว่านี้นะผ่าตัดอ่ะ
และตอนนี้ก็ประสบปัญหาครับนอนไม่หลับเพราะว่าท้องอืดแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเรื่องปกติ
ตอบมาเพื่อเป็นกำลังใจไม่ได้มีวิธีแก้ไขให้กูเลยค่ะ
<laughs> และตอนนี้ก็6 โมงเช้าครับตื่นมาเพราะว่าอาเจียนแสบท้องแล้วก็รู้สึกท้องอืด
เนื่องจากเป็นโรคดัดจริตนะคะ
อุตส่าห์เอาตุ๊กตามาเล่นแต่ว่ามือขวาใส่สายน้ำเกลือเล่นไม่ได้
แล่นอีกก็บวมอีก
ในที่สุดก็ได้กินข้าวมื้อแรกแล้ว
หลังจากที่อดข้าวมาแล้ว3 วัน
น้ำซุป
ก็ยังดีดีกว่ากินน้ำเปล่าเราจะกินได้แค่นี้นะคะ
หลังจากกินซุปได้แค่ครึ่งถ้วยเมียผมบอกอิ่มแล้วครับเหลือเชื่อคนกินไม่บรรยาบรรยังอย่าง MadamPam นี่นะกินแค่นี้อิ่มแค่2 วันกลับบ้านได้แล้วเนี่ยตอน1 ทุ่มเก็บของเลยดีใจไม่ใช่ได้กลับบ้าน
โคตรดีใจเลยค่ะคิดถึงแมวค่ะ
นี่หลักฐานว่ากลับบ้านได้แล้วจริงนะครับกลับบ้านตอน1 ทุ่มเลยตื่นเช้ามาก็มานวดให้เมีย และอาหารเช้าที่เมียโปรดปรานคือ
ซื้อข้าวมันไก่มาให้ผัวกินส่วนน้ำกูกินเอง
<laughs> 1 สัปดาห์ทนหน่อยนะจ๊ะ4 วันหลังผ่าตัดนะครับจาก 99.8 เหลือ 95.30 มันจะลงเร็วไปไหมเนี่ย
ก็กูเป็นคนสวย
เพียงแค่5 วันหลังผ่าตัดก็ออกมาแลดได้แล้ว <laughs> มีเสียงเฉยไม่ใช่แรดมาไหนแรดมางานตุ๊กตา7 วันผ่านไปหมอให้กินนมได้แล้วเย่เอาไปเลยบทนี้กินให้หมดนะ
กรุณาสปอนเซอร์กูด้วยค่ะ
<laughs> 10 กว่าวันหลังผ่าตัดเมียผมก็ออกมาทำงานได้แล้วครับ
เป็นกระเทยต้องอดทน10 ล้อชนก็ไม่ตาย
แล้ว10 ล้อชนมามากกว่า3 คันกูก็ยังไม่ตายแต่รถพังหมดแล้วค่ะ
14 วันหลังการผ่าตัดก็มาเดินที่ประตูน้ำได้แล้วครับ
กูเดินได้แต่วันที่2แล้วปะ
และหลังผ่าตัด15 วัน MadamPam ก็มาฮ่องกงได้แล้วครับกินแล้วอ้วกกินแล้วอ้วกถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเอฟเฟกต์และนี่ก็ครบ1 เดือนที่ผ่าตัดกระเพาะแล้วครับแต่ก็ยังอ้วกอยู่ ที่ว่าหุ่นเท่านางงามมิสแกรนด์หรือยัง
เข้าแล้วแหละเพราะว่าอะไรรู้ไหมน้องบังฉันครึ่งหนึ่ง
60 วันหลังผ่าตัด อู้สวยจังเลยเมียฉันเนี่ย แล้วทำไมไม่คิดจะพูดยิงเหรอ
เชิด
และนี่ก็ครบ2 เดือนแล้วครับ
ลงไหมเห็นไหมตอนนี้ perfect แล้วลดไปแล้ว15 กิโล และถามว่าเราสวยที่ไหนก็รัตตินัน Medical Center สิคะ
เฮ้ยบังโลโก้
เออ โอ้ เออ นี่นะเหรอ MadamPam เออ เลิศมาก